ลักษณะของคนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าห้ามคบ มีคำถามที่คนจำนวนมากมักถามกับตัวเอง ทำไมบางคนในชีวิตเราคบแล้วชีวิตแย่ลง คบแล้วใจหดหู่ คบแล้วรู้สึกเหมือนถูกดูดพลัง บางครั้งไม่ใช่เพราะเราร้าย แต่เพราะเรายังไม่รู้ว่าใครคือคนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าห้ามคบ ข้อที่ 1 บุคคลที่ห้ามคบคืออะไร ในสังคิติสูตร พระพุทธเจ้าตรัสถึงปาปมิตตะ หรือมิตรชั่ว ไว้อย่างชัดเจนว่า บุคคลผู้มีจิตใจเศร้าหมอง บริโภคอกุศลกรรมเป็นอาหาร นำแต่โทษภัยมาให้ พึงเว้นห่างเสียเหมือนเว้นหลุมถ่านไฟ คนที่ไม่ควรคบไม่ได้หมายถึงคนไม่ดีอย่างเดียว แต่หมายถึงคนที่ส่งผลร้ายทางใจแก่เราโดยไม่รู้ตัว พวกเขาอาจพูดดียิ้มหวาน แต่กลับทำให้เราห่างไกลธรรม ห่างไกลศีล และห่างไกลความสุขภายใน ข้อที่ 2 ถ้าคนคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทเราจะทำอย่างไร คำถามนี้ภิกษุรูปหนึ่งเคยทูลถามพระพุทธเจ้าไว้ พระองค์ตรัสว่าถึงเป็นเพื่อนสนิทก็พึงพิจารณาโดยธรรม เหมือนพึงแยกอัญมณีแท้ออกจากของปลอม ไม่ใช่เพราะผูกพัน แล้วปล่อยให้ตนตกต่ำ พระองค์สอนให้เรามีวิจารณญาณ ไม่ใช่อคติ ถ้าผู้ใดชักนำเราให้ผิดศีล พูดให้ใจหมอง ทำให้เราห่างจากบุญ ต่อให้สนิทเพียงใด ก็ต้องกล้าถอยห่างด้วยปัญญา ไม่ใช่ความเกลียด ข้อที่ 3 คนที่ชอบยุแยงใส่ร้าย ปลุกอารมณ์ เป็นคนที่ห้ามคบหรือไม่ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึงคนสองลิ้น คือผู้ที่พูดให้คนแตกแยก พูดเพื่อหวังผลประโยชน์แก่ตนเอง แม้นเอ่ยถ้อยคำธรรมะ ก็เจือด้วยเจตนาแอบแฝง ผู้ใดพาใจให้แยกจากกัน ไม่เชื่อมโยงกัน ผู้นั้นชื่อว่าทำลายธรรมะของหมู่คณะ ควรเว้นห่างโดยไม่ต้องเกลียด แต่ไม่คบหา การคบคนแบบนี้เปรียบเหมือนเอาใจไปแช่ในน้ำกรด แผลที่มองไม่เห็นลึกกว่าที่คิด ข้อที่ 4 ถ้าคนที่ห้ามคบคือญาติพี่น้องเราจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงเข้าใจความผูกพันของโลก แต่ก็ยังทรงตรัสว่า ธรรมย่อมเป็นใหญ่กว่าสายโลหิต ผู้เจริญธรรมแม้ไม่ใช่เครือญาติ ยังประเสริฐกว่าญาติที่พาให้เสื่อม หากญาติของเราเป็นผู้ถ่วงชีวิต ถ่วงศีล ไม่ยอมเปลี่ยนตน ไม่ฟังธรรม แถมยังเหนี่ยวนำให้เรากลับไปในทางต่ำ เราควรถอยออกมาด้วยเมตตา แต่ไม่จำเป็นต้องเกลียดชัง ถ้าช่วยไม่ได้จงไม่พังไปกับเขา แต่ช่วยเท่าที่ยังรักษาธรรมในใจเราได้ ข้อที่ 5 คนที่พูดแต่เรื่องลบ พูดบั่นทอนใจควรคบไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดในวิมานวัตถุว่า วาจาเปรียบเสมือนสายลม แต่มีฤทธิ์ทำลายเสาแห่งใจได้เหมือนพายุ ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่พูดแต่เรื่องน่ากลัว ดูถูกความดี เยาะเย้ยศีลธรรม และทำให้เราไม่อยากเจริญภายใน จงรู้ไว้ว่า นี่คือมิจฉาวาจาที่สะสมเป็นมิจฉาทิฏฐิ และหากฟังบ่อยๆ เราจะถูกแช่ไว้ในความมืดโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 6 ผู้ที่ละอายต่อบุญแต่ไม่ละอายต่อบาป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัพธรรมปฏิสัมมยุตตะว่า บุคคลใดยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำบาป แต่กระอักกระอ่วมเมื่อเห็นผู้อื่นทำบุญ ผู้นั้นชื่อว่าอยู่ใกล้นรกแม้นอยู่ในโลกมนุษย์ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนใกล้ตัว ที่พอเราจะไปวัดก็พูดเหน็บ พอเราจะทำบุญก็หัวเราะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเที่ยวเล่น มัวเมากับสนับสนุน จงรู้ไว้ นั่นไม่ใช่เพื่อนร่วมทางสว่าง แต่คือเงาที่ฉุดเรากลับสู่ความมืด ข้อที่ 7 คนที่มองศีลธรรมเป็นของงมงาย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าบุญไม่ใช่ความเชื่อ แต่คือผลแห่งเจตนาดีที่กระทำแล้วด้วยจิตบริสุทธิ์ ในอังคุตตรนิกายพระองค์เตือนถึงคนที่ปฏิเสธการทำบุญ เยาะเย้ยศีลธรรม หาว่าการปฏิบัติธรรมคือการหนีปัญหา หากเราคบคนเหล่านี้นานเข้า ใจเราจะเริ่มสั่นคลอนในธรรม เริ่มมีคำถามว่าบุญมีจริงไหม นรกมีหรือเปล่า และเมื่อความเชื่อเริ่มร้าว สติและปัญญาจะหายไปทีละนิดโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 8 คนที่ยินดีในการเบียดเบียน ในโลกสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ยินดีในการฆ่า การเบียดเบียน การล่อลวง แม้นจะมีปัญญาก็ไม่ควรคบหา ถ้าคุณรู้จักใครที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น หัวเราะเมื่อเห็นสัตว์ตาย หรือสนุกกับความเจ็บปวดของผู้อื่น แม้นเขาจะเป็นนักธุรกิจเก่ง มีชื่อเสียง หรือทำท่าทางเหมือนคนใจดี จงอย่าหลง เพราะเบื้องหลังความสำเร็จของเขาอาจมีคราบเลือดซ่อนอยู่ ข้อที่ 9 คนที่มีปัญญาแต่ขาดศีล ในโลกนี้มีคนฉลาดจำนวนมาก ที่ใช้ความฉลาดไปในทางเบียดเบียนผู้อื่น ปัญญาหากขาดศีล จะกลายเป็นอาวุธที่ทิ่มแทงโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่มีปัญญาแต่ไม่เคารพในศีล คือผู้ที่มีคมดาบแต่ไม่รู้จักฟักดาบ การคบคนเหล่านี้อาจทำให้เราดูเก่งขึ้นในสายตาคนอื่น แต่ภายในจะเริ่มสูญเสียความละอายชั่วกลัวบาป และวันหนึ่งเราอาจกลายเป็นเหมือนเขาโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 10 คนที่มองการให้เป็นความโง่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้เป็นการชนะความตระหนี่และสร้างหนทางสวรรค์ในอนาคต คนที่ห้ามคบอีกประเภทหนึ่งคือผู้ที่หัวเราะเยาะการทำทาน บอกว่าคนให้คือคนอ่อนแอ บอกว่าโลกนี้มีแต่คนเอาเปรียบ พวกเขาเปรียบเหมือนเปลวไฟที่แผดเผาความเมตตาให้แห้งเหือด และแทนที่ด้วยความระแวง ความตระหนี่ และความหวาดกลัว ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่อยากให้แล้ว เพราะคนอื่นไม่น่ารัก ลองกลับไปถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ข้อที่ 11 คนที่เห็นผิดเป็นถูก และทำผิดอย่างมั่นใจ พระพุทธเจ้าตรัสในอังคุตตรนิกายว่า บุคคลใดเห็นผิดเป็นถูก มีความเห็นผิดเป็นอุดมคติ ย่อมนำพาตนและผู้อื่นลงสู่หุบเหวแห่งมิจฉาทิฏฐิ คนประเภทนี้มีลักษณะภายนอกที่มั่นใจ พูดคล่อง ดูเป็นผู้นำ แต่กลับหลงผิดในทางที่ผิด เขาจะบอกคุณว่านรกไม่มีจริง กรรมเป็นเรื่องล้าหลัง ขโมยบ้างไม่เป็นไรหรอก แค่โลกทุนนิยม และหากคุณฟังบ่อยๆ ใจคุณจะเริ่มเฉยกับความผิดที่เคยรู้ว่าไม่ควร ข้อที่ 12 คนที่ใช้ธรรมะเพื่อผลประโยชน์ตน ในยุคพุทธกาลมีคนประเภทหนึ่ง ฟังธรรม จำธรรม แต่ใช้เพื่อล่อลวงผู้อื่น หลอกเอาบุญสร้างภาพตนให้ดูสูงส่ง พระพุทธเจ้าจึงตรัสในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตว่า ผู้ที่รู้ธรรมแต่ไม่ปฏิบัติ ใช้ธรรมเป็นเครื่องบังหน้า เป็นผู้ประมาท พึงเว้นเสียเถิด หากคุณรู้จักใครที่ใช้ธรรมะเพื่อการตลาด เพื่อเรียกศรัทธาแต่ไม่มีเมตตาจริง จงอย่าเชื่อคำพูดที่สวย แต่ดูการกระทำที่ลึก ข้อที่ 13 คนที่ชอบตีความธรรมะผิดเพื่อแก้ตัว บางคนเมื่อทำผิดไม่ยอมรับตรงๆ แต่ใช้ข้อธรรมมาอ้างเพื่อหลีกเลี่ยงความจริง เช่น อภัยแล้วอย่าทวงอดีต ไม่มีอะไรเที่ยง ทุกอย่างก็แค่นั้น อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย ฟังเหมือนลึก แต่จริงๆ คือการตัดตอนธรรมะ เพื่อปกปิดความผิดตน พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมบทว่า แม้นกล่าวธรรมไพเราะ หากใจยังมัวหมอง ก็ชื่อว่าไม่เป็นนักปฏิบัติ ข้อที่ 14 คนที่เยาะเย้ยผู้ฝึกตน คนบางคนเมื่อเห็นผู้อื่นรักษาศีล เจริญภาวนา หรือพยายามหลีกเลี่ยงอบายมุข กลับเยาะเย้ยว่าเกินไปไหม ทำตัวเคร่งอะไรขนาดนั้น ชีวิตก็ต้องสนุกบ้างสิ แต่ในพุทธพจน์พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดชอบเยาะเย้ยผู้ใฝ่ในการทำดี ผู้นั้นตัดหนทางแห่งโพธิญาณตนเอง การคบคนเย้ยธรรมจะทำให้เราหลงว่าการฝึกจิตคือเรื่องประหลาด และท้ายที่สุดก็จะไม่กล้าปฏิบัติใดๆอย่างจริงจัง ข้อที่ 15 คนที่เปรียบธรรมะกับวัตถุ คือคนที่คิดว่าธรรมะคือสินค้าชนิดหนึ่ง จะเสพก็ได้ จะไม่เสพก็ได้ จะใช้เมื่อสะดวก จะทิ้งเมื่อเบื่อ ธรรมะไม่ใช่ของซื้อขาย แต่เป็นแสงสว่างแห่งชีวิต ถ้าใครพูดว่าเอาธรรมะมาใช้เป็นคอนเทนต์ให้คนสนใจ หรือธรรมะก็เหมือนเทรนด์อะไรตกยุคก็เปลี่ยนใหม่ จงรู้ว่าเขาไม่ได้เข้าใจธรรมะ แต่กำลังลดคุณค่าธรรมะลงเท่ากับสินค้าในตะกร้าออนไลน์ ข้อที่ 16 คนที่ยึดถืออัตตาเป็นสรณะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดยึดอัตตาเป็นใหญ่ ย่อมไม่อาจรู้แจ้งธรรมอันปราศจากตัวตน คนประเภทนี้แม้นจะมีปัญญา มีตำแหน่ง มีชื่อเสียง แต่ลึกๆแล้วเขายึดถือว่าตัวฉันสำคัญที่สุด พูดธรรมก็เพื่อให้คนชมว่าเก่ง แสดงธรรมก็เพื่อให้คนกราบไหว้ คนประเภทนี้ไม่ผิดตรงที่มีอัตตา แต่ผิดตรงที่ไม่รู้ว่าตัวเองมี และพยายามปิดบังมันด้วยคำว่าธรรมะ ข้อที่ 17 คนที่ทำบุญเพื่อข่มคนอื่น ลองตั้งคำถามในใจดูว่า เราเคยรู้จักใครไหมที่ชอบพูดถึงบุญของตัวเอง เพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าฉันเหนือกว่า ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้าเตือนภิกษุว่า แม้นผู้ให้ทานหากให้ด้วยมานะ ทานนั้นไม่เป็นเหตุแห่งสวรรค์ แต่เป็นเชื้อแห่งการหลงตน คนที่ทำบุญเพื่อข่ม มักพูดบ่อยว่าฉันทำบุญเยอะ คนแบบเธอจะเข้าใจเหรอ และเชื่อว่าสวรรค์จะรอเขาเพราะทานที่ให้ไป แต่ในความเป็นจริง บุญของเขาถูกเผาไปแล้วด้วยความทะนงตน ข้อที่ 18 คนที่แสร้งว่ารู้ธรรมทั้งที่ยังไม่บรรลุ มีบางคนใช้ถ้อยคำแห่งธรรมะอย่างคล่อง อ้างพระสูตรได้อย่างแม่น แต่เมื่อมีปัญหากลับฟูมฟายขาดสติ คนที่พระองค์ตรัสห้ามคบประเภทนี้คือ ผู้แสร้งรู้ หรือทำทิฏฐิกะจอมปลอม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งแต่กล่าวว่ารู้ ยังไม่ถึงแต่กล่าวว่าถึง ย่อมเป็นอันตรายต่อหมู่ชนมากกว่าผู้ไม่รู้ตนว่าไม่รู้เสียอีก เราอาจหลงเชื่อเขา เพราะเขาพูดธรรมะได้งดงาม แต่คำพูดไม่ใช่การตรัสรู้ ความสงบไม่ใช่เสียงหวาน ข้อที่ 19 คนที่เพิกเฉยต่ออกุศลเล็กน้อย หลายคนไม่ได้ทำผิดใหญ่ แต่ทำผิดเล็กๆซ้ำๆ แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก เช่น โกหกเล็กน้อย ดูถูกใครนิดหน่อย แต่พระพุทธองค์ตรัสว่า ก้อนหินแม้เล็ก หากวางซ้อนกันทุกวัน ย่อมกลายเป็นภูเขา คนที่เพิกเฉยต่ออกุศลเล็กน้อย จะค่อยๆหล่อหลอมชีวิตตนเอง ให้กลายเป็นคนไร้สติโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 20 คนที่รู้ว่าเป็นบาป แต่ก็ยังยิ้มทำ สุดท้ายนี้ คือคนที่พระพุทธเจ้าตรัสห้ามคบอย่างเด็ดขาด คนที่รู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งนี้ผิด แต่ก็เลือกจะทำ ด้วยคำว่าอยากได้ สะใจ หรือแค่ครั้งเดียว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า ผู้ใดรู้บาปแล้วทำ ดังคนถือคบไฟเดินทวนลม ย่อมไหม้มือของตนในไม่ช้า อย่าคบคนประเภทนี้เลย แม้จะเป็นเพื่อนเก่า แม้จะผูกพันเพียงใด เพราะเขาจะลากคุณให้ถือคบไฟทวนลมไปพร้อมกับเขา พุทธพจน์ไม่ได้สอนให้เรารังเกียจใคร แต่สอนให้เรารู้ว่าใครควรอยู่ในชีวิต และใครควรถอยห่างด้วยเมตตา 20 ข้อนี้ คือเข็มทิศแห่งปัญญา ให้เรารู้ว่าไม่ใช่ทุกมิตรคือมิตรแท้ ไม่ใช่ทุกผู้ฟังธรรมคือผู้เดินตามธรรม การไม่คบคนพาล บางครั้งก็เป็นการปกป้องบุญที่เราสร้างมาแสนนาน ไม่ใช่เสื่อมไปโดยไม่รู้ตัว ขอให้ทุกท่านมีเพื่อนร่วมทางธรรมที่นำพาใจไปสู่ความสงบและแสงสว่างแท้จริง สาธุ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ